จนถึงขณะนี้โดยภาพรวม นะครับสงครามในยูเครนซึ่งบานปลายกลายเป็นสงครามพลังงาน นะครับกำลังเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าราคาพลังงานนะครับตอนนี้เริ่มต่ำลง นะครับหลังจากที่ EU นั้นเริ่มคลายล็อก ราคาพลังงานจึงเริ่มต่ำลงตามลำดับ แต่ตอนนี้สงครามไวรัสกำลังเกิดขึ้นอุบัติขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้เสียงผมยังแปลงๆอยู่นะฮะ เพราะว่ายังคงเป็นลองโควิดอยู่ นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ต้องยอมรับนะครับเรื่องของราคาน้ำมัน นะครับปรากฏว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากฝั่งสหภาพยุโรปเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันครับ
ทนไม่ไหว EU คลายคว่ำบาตรรัสเซีย ปลดล็อกส่งออกน้ำมันไปประเทศที่ 3 ลดความเสี่ยงวิกฤตพลังงานโลก Rosneft และ Gazprom รัฐวิสาหกิจทางพลังงานของรัสเซีย สามารถส่งออกน้ำมันไปยังประเทศที่ 3 ได้แล้ว หลังจากรัฐสมาชิกสหภาพยุโรปทำการปรับแก้มาตรการคว่ำบาตรและเห็นพ้องกันเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ ซึ่งมีเป้าหมายจำกัดความเสี่ยงต่างๆ ที่มีต่อความมั่นคงทางพลังงานโลก นายกฮังการีเตือน EU มาตรการคว่ำบาตรรัสเซียไร้ผล คาดสุดท้ายไม่พ้นต้องเจ็บเอง สื่อต่างประเทศรายงานว่าวิกเตอร์ ออร์บาน นายกรัฐมนตรีฮังการี เตือนสหภาพยุโรปจำเป็นจะต้องมียุทธศาสตร์ใหม่ในสงครามยูเครน เนื่องจากมาตรการคว่ำบาตรลงโทษรัสเซียไม่ได้ผล พร้อมเรียกร้องมอสโกและวอชิงตัน เปิดเจรจากันโดยตรงเพื่อหาทางยุติสงคราม แพทย์ประจำตัวชี้ไบเดนติดโควิด -19 สายพันธุ์รุนแรงมากแต่โชคดีป่วยเล็กน้อย เจ้าตัวโผล่ประชุมออนไลน์วันศุกร์ สำนักข่าว AP Agencies แพทย์ประจำตัวผู้นำสหรัฐเควินโอคอนเนอร์ รายงานความคืบหน้าล่าสุดถึงอาการประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนว่าผลการตรวจสอบเบื้องต้นชี้ผู้นำสหรัฐป่วยโควิด -19 สายพันธุ์ร้ายแรง BA.5 แต่โชคดีป่วยเล็กน้อยเพราะได้วัคซีนเข็ม 4 ช่วย และเริ่มรับเพกโซโลวิดตั้งแต่เริ่มรู้ผล มรสุมโหมแรง Apple Google Microsoft แห่เลิกรับคนเข้าทำงานชั่วคราว เชื่อวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่กำลังมา สำนักข่าวเอเจนซี่ส์กระแสความกลัวเศรษฐกิจถดถอยจากสงครามยูเครนและภาวะเงินเฟ้อที่เกิดจากวิกฤตโรคติดต่อระดับโลกที่ยังคงส่งผลล่าสุด โรคฝีดาษลิงถูก WHO ประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินทั่วโลกแล้ว สิ่งเหล่านี้กลายเป็นปัจจัยทำให้บริษัทไฮเทคชื่อดังล่าสุดรวม Google Microsoft และ Apple รวมกลุ่มบริษัทใหญ่อื่นๆประกาศยกเลิกจ้างงานใหม่ชั่วคราวและสั่งประกาศลดตำแหน่งงานที่มีอยู่เดิม ชาวบ้านญี่ปุ่นสุดงงงวยพบเงินปริศนา 600,000 เยนไหลมาตามทางระบายน้ำพวกชาวบ้านในเมืองแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นต่างพากันแปลกประหลาดใจหลังจากพบเห็นธนบัตรจำนวนมากไหลมาตามทางระบายน้ำเบื้องต้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่ผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์ต่างพากันสันนิษฐานไปต่างๆบางส่วนคาดว่าอาจเป็นคนเมาทำหล่นบางก็ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม สำนักข่าว Japan Today รายงานว่าที่เมืองโทยามะจังหวัดโทยามะเมื่อวันอังคารที่แล้วตอนราวๆเที่ยงวันผู้คนเริ่มสังเกตเห็นกระดาษไหลมาตามกระแสน้ำทางระบายน้ำแห่งหนึ่งในย่านโอกุตันโบมาชิและพอเข้าไปดูใกล้ๆพบว่ามันไม่ใช่เศษกระดาษอย่างที่คิดแต่มันเป็นแบงค์ 10,000 เยนซึ่งเป็นธนบัตรที่มีมูลค่ามากที่สุดของญี่ปุ่น ระอุสื่อเผยจีนเตือนลับๆไปยังสหรัฐอเมริกาขู่ตอบโต้ทางทหารหากประธานสภามการเยือนไต้หวัน จีนส่งเสียงเตือนลับๆอย่างแข็งกร้าวถึงรัฐบาลสหรัฐของประธานาธิบดีโจไบเดนเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่นางแนนซี่เปโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรอเมริกาอาจเดินทางเยือนไต้หวันในเดือนสิงหาคมโดยบ่งชี้ว่าอาจถึงขั้นตอบโต้ทางทหารตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Finance Times เมื่อวันเสาร์ น่าห่วงสหรัฐชักกังวลความปลอดภัยของประธานาธิบดียูเครน เจค ซัลลิแวน ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐอเมริการะบุเมื่อวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคมวอชิงตันมีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยส่วนตัวของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนพร้อมเผยวอชิงตันกำลังให้ความช่วยเหลือด้านความปลอดภัยแก่ผู้นำรายนี้
กระบวนการวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นสงครามในยูเครนนะครับสงครามในยูเครนจนถึงขณะนี้ ปรากฏว่านะครับ ทางฝั่งของยูเครนนะครับ UN แล้วก็สหรัฐอเมริกาแล้วก็ EU ต่างก็ออกมาโวยวายรัสเซียยิงถล่มท่าเรือโอเดชา นะครับ1วันหลังจากที่มีการส่งออกนะครับหลังจากที่มีการเปิดเสบียงปุ๊บก็มีการถล่ม ท่าเรือของยูเครนทันทีจากฝั่งของรัสเซีย ขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกา นะครับก็มีความวิตก นะครับความปลอดภัยของประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับของยูเครน หลังจากที่ปรากฏว่ารัสเซียเปิดเผย นะครับว่ามีทหารของยูเครนจำนวนมากกลับใจเข้ามาร่วมกับฝั่งของ รัสเซีย นะครับในขณะที่เรื่องของพลังงาน นะครับตอนนี้ ฝั่งสหภาพยุโรปกำลังวุ่นวาย หลังจากที่ รัสเซียทำการหยุดจ่ายพลังงานนะครับไปฝั่งของเยอรมนี จนส่งผลทำให้ EU ต้องคลายล็อก นะครับเรื่องการคว่ำบาตรเป็นการชั่วคราว เชิงงานสังเคราะห์นะครับทั้งสองเหตุการณ์มีเหตุการณ์เดียวที่เกี่ยวข้องกันคือเรื่องของ รัสเซียไปทำสงครามในยูเครน การทำสงครามในยูเครนที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกามีการใช้การต่อต้านข่าวกรอง นะครับปรามาสรัสเซีย ว่ารัสเซียจะต้องทำสงครามให้เสร็จเด็ดขาดภายในไม่กี่วันแต่มาต่อมา บอกว่า รัสเซียไม่มีศักยภาพต่อมา ก็มีการปล่อยข่าว ว่าวลาดาเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซียนั้นป่วยนะครับแต่ทุกอย่างก็ไม่เป็นความจริงก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกายังประเมินหน่วยข่าวกรอง ประเมินว่ารัสเซียจะแพ้สงครามในครั้งนี้อีก แต่ ปรากฏว่าตอนนี้รัสเซียยังคงลุกคืบไปเรื่อยๆนะครับเรื่องของสงครามพลังงานที่กำลังเล่นงานฝั่งสหภาพยุโรป ตอนนี้กลับตลปัตร นะครับ สั่งสหภาพยุโรปป้อท่า นะครับจนเป็นที่มาของฮังการีก็เตือนสติ อยู่นะครับซึ่งคว่ำบาตรรัสเซีย จะไม่ได้ผล แถมจะเข้าตัวเอง ตอนนี้หลายประเทศ ต้องมาปลุกเรื่องของถ่านหินแทนก๊าซนะครับซึ่งก๊าซโดยส่วนใหญ่ต้องใช้จากรัสเซีย นะครับเสบียง ที่ปรากฏว่ารัสเซีย นะครับมองว่าเป็นจุดสำคัญฮะที่อังกฤษสหรัฐอเมริกาและยูเครน นะครับจะใช้ในการส่งออกสินค้าเพื่อจะนำมาทำการผลิตอาวุธในการสู้ก็ปรากฏว่าโดนถล่ม จนถึงขณะนี้โดยภาพรวม นะครับสงครามในยูเครนซึ่งบานปลายกลายเป็นสงครามพลังงาน นะครับกำลังเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าราคาพลังงานนะครับตอนนี้เริ่มต่ำลง นะครับหลังจากที่ EU นั้นเริ่มคลายล็อก ราคาพลังงานจึงเริ่มต่ำลงตามลำดับ แต่ตอนนี้สงครามไวรัสกำลังเกิดขึ้นอุบัติขึ้นใหม่ ตอนนี้เป็นอันตรายเตือนภัย อย่างเป็นทางการจากองค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะครับหลังจากเกิดโควิด -19 สารพัดสายพันธุ์ คราวนี้เข้าสู่ นะครับ การแพร่ระบาดนะไวรัสตัวใหม่ ที่เรียกว่าฝีดาษลิงนะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเรื่องสภาวะฉุกเฉินไปทั่วโลก นะครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้เราคงเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นสงครามทางการค้าสงครามอาวุธและสงครามไวรัส กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและฝั่งสหภาพยุโรปกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐอเมริกาที่จีนเทขายดอลลาร์ออกมาเป็นจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก